สวัสดีครับผมก็พบกันนะครับอีกครั้งหนึ่ง วันนี้เป็นวันที่ 5 เมษายนปี 66 นะครับ ประมาณสักช่วง 6 โมงกว่าเกือบทุ่มหนึ่งนะครับ ได้มาพบเจอกับเพื่อนสมาชิก วันนี้ก็จะมีเป็นเรื่องเล่านะครับ เป็นเรื่องเล่าที่อาจจะไม่ได้มีอยู่จริงนะครับ แต่ก็อยากจะลองเล่าเป็นข้อมูลเนี่ยให้รับฟังดูนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของวงจรการซื้อขายอาวุธปืนที่ผิดกฎหมาย หรือปืนเถื่อนนั่นเองนะครับว่าทำไมที่ที่หนึ่งอาจจะไม่ใช่ประเทศไทยนะครับ ที่ที่เนี่ยจะมีการซื้อขายอาวุธปืนเนี่ยวนไปเรื่อยเรื่อยทางภาครัฐบาลนะครับ ก็พยายามที่จะปราบปราม แต่เท่าไหร่ก็ไม่หมดนะวันนี้จะมาขยายความครับอีกแง่มุมหนึ่งว่าเพราะเหตุใดปืนเถื่อนเนี่ยจึงจะไม่หมดไปจากโลกนี้นะครับ ต้องบอกว่าไม่มีทางหมดไปอย่างแน่นอน อาวุธปืนที่เพื่อนสมาชิกเห็นอยู่2กระบอกเนี่ยมีอยู่ในกระบอกที่เมื่อก่อนเนี่ยเคยเป็นปืนเถื่อนมาก่อนนะครับ แต่ก็ได้รับการขึ้นทะเบียนนะจนกระทั่งเป็นปืนที่ถูกต้องตามกฎหมายแล้วนะครับ ก็คือปืนกระบอกนี้นะครับ เจ้าตัวหักลำ ไทยประดิษฐ์นะครับ ตัวโปรดของผมเลยนะกระบอกนี้นะครับ อีกกระบอกหนึ่งเป็นปืนที่ถูกต้องตามกฎหมายนะครับ ก็คือปืนโค นะครับ มาจากต่างประเทศ นะ ก็จะเป็นตัวแทนนะครับของอาวุธปืนในการพูดคุยกันนะในวันนี้นะครับ เรื่องเล่าที่ผมกำลังจะเล่าเนี่ยสมมติว่าเป็นที่ที่หนึ่งบนโลกใบนี้นะครับ ไม่ใช่ประเทศไทย นะแล้วก็อาจจะไม่มีอยู่จริง ประเทศนั้นเนี่ยค่อนข้างที่จะเปิดเสรีให้กับการซื้อขายอาวุธปืน คือภาคประชาชนนะครับก็สามารถที่จะครอบครองอาวุธปืนได้ ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีมากๆนะครับในประเทศนั้นๆนะมีการซื้อขายกันปกติ แต่ก็ต้องมีเรื่องของขั้นตอน การตรวจสอบนะครับว่าคนคนหนึ่งเนี่ยจะครอบครองปืนได้เนี่ยมีคุณสมบัติอย่างไรบ้างครับ 1 2 3 4 ขั้นตอนค่อนข้างที่จะเยอะ นะในเมื่อก่อนเนี่ยขั้นตอนจะไม่ได้มากเท่ากับปัจจุบันนี้ แต่ว่าขั้นตอนที่เพิ่มขึ้นมาเนี่ยเพื่อเป็นการคัดกรองนะครับให้คนเข้าถึงอาวุธปืนเนี่ยได้ยากขึ้น สาเหตุที่ทำให้ประชาชนเข้าถึงอาวุธปืนได้ค่อนข้างยากขึ้นนะครับ ตรงนี้ผมลองคาดเดานะครับ คนที่ออกกฎระเบียบต่างๆเนี่ยอาจจะมองว่าในเมื่อคนเข้าถึงอาวุธปืนได้ค่อนข้างยาก คนก็น่าจะไม่อยากครอบครองอาวุธปืนนั้นๆนะครับ เป็นแนวคิดเฉยๆนะครับแบบนี้ ในประเทศที่ผมกล่าวถึงนะครับ เป็นประเทศสมมุติขึ้นมาเนี่ย เมื่อก่อนเนี่ยก็คือใช้แค่ใบนะครับ 1 2 3 นะ แต่พอมีเหตุการณ์ในสังคมเนี่ยกระทบเข้ามา ก็เพิ่มใบที่เหมือนจะเกี่ยวข้องนะใช้คำว่าเหมือนจะเกี่ยว แต่ก็ไม่ได้เกี่ยวอะไรเลยนะซึ่งใบอนุญาตนะครับหรือใบรับรองต่างๆเนี่ยมีที่ไปที่มาอาจจะบอกว่าไม่ค่อยโปร่งใส นะบางที่เนี่ยก็ไปซื้อมาเลยบางที่จ่ายเงินได้มาเลยไม่ได้มีการตรวจเข้มอย่างจริงจังนะอันนี้ก็คือเป็นประเทศที่ผมเนี่ยสมมติขึ้นมาคำถามเนี่ยที่มันเกิดขึ้นก็คือการแก้ไขปัญหาเรื่องของการครอบครองอาวุธปืนเนี่ยมันมาถูกทางไหมนะครับผมถามใครก็ได้นะถาม10คนก็จะตอบเหมือนกัน10คนว่าอาจจะไม่ถูก นะก็ต้องบอกว่าอาจจะผิดทางหรือว่าหลงทางด้วยซ้ำไปนะเพราะว่าในการที่แก้ปัญหาต่างๆเนี่ยอาจจะเป็นการแก้ที่ปลายเหตุ นะ ทำไมจึงกล่าวว่าเป็นการแก้ที่ปลายเหตุเนื่องจากว่าในเมื่อคนเนี่ยเข้าถึงอาวุธปืนที่ถูกต้องตามกฎหมายเนี่ยค่อนข้างยาก กฎระเบียบเยอะมากกฎเกณฑ์ก็เยอะนะคนกลุ่มที่ดีก็พยายามนะครับที่อยากจะครอบครองปืนแบบถูกกฎหมายแต่ก็แน่นอนนะครับว่าในดีย่อมมีเสีย นะที่ไหนมีแสงที่นั่นย่อมมีเงานะครับมันก็มีด้านมืดของกลุ่มคนกลุ่มหนึ่งด้านมืดเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะ ซึ่งจุดที่น่ามองแล้วก็ดูน่าสนใจเนี่ยนั่นก็คือส่วนใหญ่นะครับคนเนี่ยจะสนใจในด้านมืดเนี่ยมากกว่าด้านสว่างซึ่งคนกลุ่มใหญ่ๆเหล่านี้เขาก็จะไม่เอาแล้วนะในเมื่อในเส้นทางนะครับในช่องทางถูกกฎหมายเนี่ยเข้าถึงยากเหลือเกินเข้าถึงยากมากเขาก็จะไปหาอีกลู่ทางหนึ่งนะอีกช่องทางนะครับที่ง่ายต่อเขา นะง่ายต่อเขาเลยนั่นคือตลาดมืดมีอยู่ทุกที่ทั่วโลกไม่ว่าจะมองไปจุดไหนของโลกใบนี้ก็ย่อมที่จะต้องมีสิ่งที่ไม่ถูกต้องตามกฎหมายปะปนอยู่โดยทั่วไป ไม่เฉพาะอาวุธปืนนะครับหลายๆอย่างเป็นเช่นนั้นนะอาวุธปืนก็เช่นกันนะครับเขาก็จะไปมองหาที่ตลาดมืดเหล่านั้นแหละ หาจากไหนล่ะหาจากคนรู้จักหาจากเพื่อนหาจากญาติพี่น้องต่างๆเหล่านี้นะครับถือว่าเป็นแหล่งข้อมูลที่จะชี้นำไป ให้ไปสู่ตลาดมืด โดยแหล่งที่มาของสินค้าผิดกฎหมายต่างๆนะครับเช่นอาวุธปืนเถื่อนเนี่ยมาจากไหนมาจากหลายแหล่งนะครับมาจากปืนแปลงนะมาจากปืนที่ทำขึ้นมาเองนะครับจากตัวแบงก์กันนะอันเนี้ยนิยมมากนะครับหรือว่าจะเป็นบีบีกันนะดัดแปลงนะครับก็สามารถที่จะกระทำได้หรือแม้กระทั่งนะครับเป็นปืนอาจจะเรียกว่าเป็นปืนที่เป็นโควต้าพิเศษนะผมจะไม่ใช้คำว่าปืนสวัสดิการนะครับเป็นปืนที่มีโควต้าพิเศษเนี่ยเข้ามานะจำนวนหนึ่งแล้วก็มีกลุ่มคนนะครับที่ได้รับสิทธิพิเศษเหล่านั้นเนี่ยเอาปืนเหล่านั้นเนี่ยไปจำหน่ายขายต่อเพื่อทำกำไรจุดนี้เรามาขยี้ขยายต่อนะครับสมมติว่าคนคนหนึ่งเนี่ยมีสิทธิที่จะรับโควต้าปืนเนี่ยเข้ามา ประมาณสัก 4-5 กระบอก แต่ละกระบอกเนี่ยเขาก็รับเข้ามานะครับในราคาที่ค่อนข้าง ถูกทีเดียวบอกเลยว่าค่อนข้างที่จะถูกแล้วก็ประหยัดมากนะเข้ามานะครับสมมติว่ารับมาเนี่ยด้วยราคาสัก 20K นะสมมตินะครับตัวนี้ 20K จากนั้นเนี่ยเขาก็เอาไปปล่อยนะครับในตลาดมืดเพื่อที่จะทำกำไรต่อ กระบอกนี้นะครับถ้าเผื่อว่าไปสู่ตลาดมืดได้จะวิ่งอยู่ที่ประมาณ 90 ถึง 100K 90 ถึง 100K นะครับสามารถที่จะไปได้ นะไปได้ ทำเช่นนี้หมุนเวียนไปนะครับมีกี่กระบอกก็ปล่อยไปเช่นนั้นนะเจ้าตัวนี้จับมา 20 ปล่อยไป 100 นะครับกำไร 80K นะเจ้าตัวนี้สมมติว่าจับมาอยู่ที่ 30K นะครับสมมตินะไปปล่อยเนี่ยอาจจะสัก 80K ได้มานะครับ 50K อะไรแบบนี้ก็ถือได้ว่าเป็นช่องทางนะครับของการนำมาซึ่งอาวุธปืนเถื่อนนะมาจากอะไรเนี่ยซะเยอะเลยนะต้องบอกว่าไม่ธรรมดานะครับประเทศที่ผมเนี่ยกำลังเอ่ยถึงเนี่ยมีแบบนี้เยอะจริงๆนะจากนั้นนะครับคนที่รับต่อนะคนที่รับต่อก็คือไม่ต้องการที่จะเข้าไปครอบครองปืนแบบถูกกฎหมายเนื่องจากว่าขั้นตอนเนี่ยมันเยอะวุ่นวายยุ่งยากกับชีวิตมากในเมื่อเขามีเงินเข้ารองแล้วนะครับในช่องทางที่ถูกกฎหมายเนี่ยปรากฏว่าไม่ได้นะขออนุญาตอะไรก็ไม่ผ่านนะครับเขาก็เลยเบนช่องทางมาที่ผิดกฎหมาย จ่ายเงินไปรับปืนมาแค่นั้นนะครับแค่นั้นพอจะไม่ใช้ก็ทิ้งนะหรือว่าเอาไปปล่อยต่อนะครับในตลาดมืดมันจะเป็นวัฏจักรหมุนเวียนแบบนี้เรื่อยไป นะปราบเท่าไหร่ก็ไม่หมดนะบอกเลยว่าเท่าไหร่ก็ไม่หมดและอีกหนึ่งสิ่งของประเทศที่ผมเนี่ยสมมติขึ้นมานะครับซึ่งไม่ใช่ประเทศไทย นะก็คือว่าเขาเนี่ยเอาปืนที่ได้โควต้าพิเศษมา จากนั้นเนี่ยก็เอาไปปล่อยต่อนะครับให้กับอีกชาติหนึ่งนะอีกประเทศหนึ่งประเทศของชาวต่างชาติเนี่ยก็คือมีกฎหมายที่เข้มงวดเกี่ยวกับอาวุธปืนมากๆคือมีไม่ได้เลยนะครับถ้ามีอาวุธปืนเนี่ยเท่ากับประหารชีวิตนะโดนโทษประหารชีวิตนะครับแต่คนต่างชาติเหล่านั้นก็ยอมนะครับที่จะเสี่ยง นะเสี่ยงซื้ออาวุธปืนที่ผิดกฎหมายจากประเทศเนี่ยนะที่บอกนะครับเสร็จแล้วเนี่ยถ้าเผื่อว่าสามารถนะครับด้วยกลวิธีใดก็แล้วแต่เนี่ยเอาปืนกลับประเทศอันนั้นได้นะกลับประเทศเขาได้นะครับเขาเนี่ยก็อาจจะไปตั้งเป็นแก๊งนะเป็นกลุ่มผู้มีอิทธิพลนะครับหรือว่าเป็นมาเฟียต่างๆนะอาวุธปืนนะครับในการซื้อขายระหว่างแก๊งนะหรือว่าตลาดมืดของประเทศที่บอกเนี่ยมันจะวิ่งอยู่นะครับทะลุไปเนี่ยสมมติว่าในประเทศนี้นะครับอยู่ที่ 100K นะสมมตินะครับถ้าเผื่อว่าเอาออกไปที่ประเทศที่บอกเนี่ยมันจะวิ่งอยู่เนี่ยประมาณ 200 ถึง 300K ไปอีก 100% เลยนะครับเรื่องของกำไรเพราะนั้นเนี่ยจึงเป็นอีกช่องทางหนึ่งที่คนที่ไม่สนใจนะครับเรื่องของกฎหมายหรือว่าไม่สนใจนะครับว่าอะไรยังไงคือไม่กลัวตายเขาก็เสี่ยงที่จะรับอาวุธปืนนะครับแบบเนี้ย เข้ามา มันก็จะเป็นอีกหนึ่งวัฏจักรนะเรียกว่าวัฏจักรของตัวปืนเถื่อนเนี่ยมันก็จะมีหลายลูปมากๆเช่นลูปแรกนะครับก็คือคนที่ไม่ได้อยากเกี่ยวข้องกับเรื่องของปืนผิดกฎหมายแต่ว่าในขั้นตอนนะครับปกติเนี่ยมันยุ่งยากเหลือเกินเขาก็บอกไม่ไหวแล้วนะก็เบนตัวเองเนี่ยไปที่ปืนผิดกฎหมายนะครับอันนี้คือลูปแรกแล้วก็มีค่อนข้างเยอะนะครับแบบนี้ ลูปที่2นะครับก็คือกลุ่มของพ่อค้าที่ผลิตอาวุธปืนนะครับอันนี้ก็ผลิตไปเรื่อยๆนะครับไม่รู้จบผมกล้าพูดได้เลยนะครับเขาถูกปราบเนี่ยจุดหนึ่งนะเขาก็ไปตั้งโรงงานนะครับผลิตอีกที่หนึ่งหรือจะเป็นเครือข่ายของเขาเองเนี่ยก็ทำเนี่ยหมุนไปเรื่อยๆนะครับอันนี้คือลูปที่2ลูปของกลุ่มพ่อค้าปืนเถื่อน ลูปที่3นะครับก็คือลูปของคนที่มีความคิดในเชิงของทุจริตนะอาจจะเป็นคนที่มีสิทธิพิเศษนะครับในสังคมแล้วก็เอาสิทธินั้นไปใช้โดยไม่ชอบนะโดยไม่ชอบนะครับก็เป็นอีกลูปหนึ่งนะลูปนี้อาจจะค่อนข้างมีความเซนซิทีฟแล้วก็ละเอียดอ่อนมากๆแต่ก็อาจจะมีอยู่อีกลูปหนึ่งก็คือลูปของคนต่างชาตินะคนต่างชาติเนี่ยยอมนะครับที่จะรับปืนทั้งที่รู้ในเรื่องของแง่กฎหมายแต่ไม่สนใจนะเพราะว่าไม่ได้กลัวตายหรือว่าไม่ได้เคารพกฎหมายแต่อย่างใดคืออยากจะมี นะทำไงก็ได้ให้ตัวเองเนี่ย มีแล้วก็นำกลับไปอาจจะไปตั้งแก๊งหรือว่าเอาไปปล่อยขายต่อเรียกว่ากำไรเนี่ยหลายเท่าตัวมากๆเขาถึงได้ยอมเสี่ยง อีกสักกลุ่มหนึ่งที่ผมมองเนี่ยก็คือกลุ่มที่มีความเกรงกลัว นะต่อความผิดต่างๆนะครับกลุ่มเนี่ยครอบครองอาวุธปืนเถื่อนไว้แต่ว่าตัวเองเนี่ยเกรงกลัวไม่อยากมีความผิดก็อาจจะ1นะครับไปทำลายทิ้ง2ก็คือไปส่งคืนนะครับให้กับใครก็ได้3ก็คือไปปล่อยต่อในตลาดมืดนะมันก็จะเป็นวงจรนะครับหมุนเวียนแบบนี้เรื่อยไป นะเรื่อยไป ปราบกลุ่มที่1ได้กลุ่มที่2ก็ยังอยู่ปราบกลุ่ม2ได้กลุ่ม3ก็ยังอยู่นะปราบ3 4ได้ วนกลับมากลุ่ม1อีกคือมันจะหมุนนะครับแบบเนี้ยเรื่อยไป นะเรื่อยไป ดังนั้นผมเลยมองนะครับด้วยแนวคิดส่วนตัวว่าอย่างไรก็จะไม่หมดไปจากโลกนี้ในเรื่องของปืนเถื่อนนะครับก่อนจะจบคลิปนะครับเรื่องราวที่ผมเนี่ยได้เล่าไปเป็นเรื่องที่สมมุติขึ้นมาไม่ใช่เกิดขึ้นในเมืองไทยนะครับแล้วก็ไม่ได้เกิดขึ้นกับที่ใดประเทศใดในโลกนี้นะเป็นเรื่องที่แต่งขึ้นแล้วก็สมมติเพื่อเป็นการสะท้อนแนวคิดให้ฟังนะครับว่าทำไมปืนเถื่อนเนี่ยจึงยังคงไม่หมดไปจากโลกใบนี้ก็เท่านั้นเองนะครับวันนี้ก็ฝากเอาไว้ประมาณนี้ขอขอบพระคุณเพื่อนสมาชิกเป็นอย่างสูงนะครับที่ติดตามชมกันนะครับสวัสดีครับ